ให้เขาหน่อย
เพราะว่าคนที่นี่ใจดีด้วย เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
แค่รำก็ได้รางวัลแล้ว
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมรอดูเลย
ไอ้ใหญ่เป็นหนุ่ม สุขุมนุ่มนิ่ง เราไม่เกรงกิ่งกากัน
เล็กสวัสดีครับพี่ใหญ่
ไอ้ใหญ่เป็นหนุ่ม
เจ้านายฉัน
สุขุมนุ่มนิ่ง เราไม่เกรงกิ่งกากัน คุณพ่อ คุณแม่ แกรักมัน เรามิหุนหันเสียหาย ผมนั้นตามรอย คอยเรียนรู้ หนทางของผู้เป็นพ่อ แม่คอยอยู่ไกล เราได้เกิดก่อ น้องเองมีข้อรักใคร
ร้องไปกูเอารางวัลก่อน
พร้อมเสียสละ พร้อมจะเป็นรั้วตราบตนจนตัวพี่ตาย
เจ้านายฉันเอง คุณเล็กกับคุณใหญ่
ไหนใหญ่ไหนเล็ก
พี่ก็พูดเกินไป ไม่ต้องดูแลฉันขนาดนั้นก็ได้
เป็นไงบ้างเด็ก
คุณนู้นคุณใหญ่
ทุกคนเชื่อถือ ผมชื่อสอนทองรับบทเป็นน้อง คืนนี้
หวานไปไหนเนี่ย
เสียงเนี่ยสะน้ำค้างสั่นเลย
เกินไป
เรียนจนรู้ผล สองคนกับพี่ ไม่เคยคิดหนีไปไหน พอพญาสีใส มีใจสุขสันต์แม่คุณหญิงมาริวันไม่ว่า พี่ใหญ่ตามใจ เชื่อในวาจา เล็กไม่สร้างปัญหามาให้อีกนี่เราชอบแย่งชิง เป็นคนนิ่งเฉย แต่ว่าไม่เคยยอมใคร
นิสัยต่างกันเหลือเกินทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ย